สวัสดีจ้าพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะจ๊ะพี่พี่จ๋าพี่พี่ท่านใดสนใจรายการไหนนะจ๊ะภาพไม่ชัดภาพเบลอร์ค่ะพี่พี่ตามไม่ทันนะพี่สามารถโทรหาแม่ค้าหรือ add ไลน์นะพี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 จ้ะมาจะพี่จ๋ามาดูที่รายการแรก รายการแรกจะเป็นไหพี่นะไหนี้เป็นของ นางพญาหรือพระผงสุพรรณ <laughs> ไม่มั่นใจพี่นะคะตามสภาพนะพี่นะสภาพเก่าๆสวยๆจ้ะ สภาพเก่าๆสวยๆนะด้านในจะมีองค์พระนะคะพี่คุณลุงเจ้าของเก่าบอกว่าด้านในจะมีองค์พระนะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่นะคะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่ เก่ามากสวยงามมากจ้ะพี่ปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่จ๋าเป็นไหเก่าไหโบราณนะนะคะพี่นะคะตามสภาพนะขอคนที่รับได้ซื้อไปแล้วไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหา 1,000 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้เขาบอกว่าเป็นกระดูกนะคะพี่เป็นกระดูกนะแต่แม่ค้าไม่ทราบว่า ทำมาจากกระดูกอะไรค่ะพี่ขาแต่เป็นหัวกะโหลกนะแต่เป็นหัวกะโหลกมีกี่เม็ดเอ่ยเนี่ยนับดูนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19 เม็ดพี่19 เม็ดนี้ขอไว้ที่ 1,200 บาทพอจะพี่นะคะ 1,200 บาทนะพี่พี่ชัดไหมถ้าไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ 084-065-9180 จ้ะหนูขอไว้ที่ 1,200 บาทนะเขาบอกว่าทำมาจากกระดูกแต่แม่ค้าไม่รู้ว่า กระดูกอะไรนะพี่นะตามสภาพพี่ภาพไม่ชัด add ไลน์จ้ะพี่ 084-065-9180 มีเส้นเดียวนะมีเส้นเดียว 1,200 จ้ะ ส่วนรายการนี้จะเป็นมีดจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะนะคะพี่จะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมแล้วก็ถักเชือกเก่านี่ค่ะพี่ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมปอกไม้ด้ามเป็นเขาควายนะด้ามจะเป็นเขาควายพี่มีรอยจานพี่อยากจะบอกว่าเล่มนี้เก่ามากตามสภาพนะส่วนตัวเองแม่ค้าก็เหมามาได้สภาพนี้เล่มนี้ 1,500 บาทจ้ะพี่เล่มนี้ 1,500 บาทนะชัดไหมเขาควายค่ะพี่นะคะ ตรงด้ามจับนะทำมาจากเขาควายพี่นะคะตามสภาพนะจะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมด้วยพี่นะคะอันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้ภาพไม่ชัด add ไลน์พี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปจ้ะ 084-065-9180 จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่ขาชื่อไลน์ชื่อว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้นะ นี่จะพี่จ๋าเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะสวยงามมากคือสภาพสันมีดจ้ะสันมีดหนาอยู่นะพี่นะสันมีดหนาอยู่ค่ะพี่นะคะ นี่เก่ามากค่ะพี่สวยงามมากจ้ะรายการนี้ 1,500 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะพี่นะปอกไม้ด้ามจับเป็นเขาควายจ้ะ ด้ามจับเป็นขอควายนะพี่นะตามสภาพเลยค่ะ 1,500 บาทจะพี่มีเล่มเดียวนะมีเล่มเดียวส่วนรายการนี้ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรแต่รู้เป็นเนื้อดินนะคะพี่รู้แต่ว่าเป็นพระเนื้อดินเนาะ น่าจะเป็นพระกุหรือเปล่าหรือพระอะไรแม่ค้าก็ไม่มั่นใจพี่ 1,000 บาทจ้ะ รายการนี้ขอไปที่ 1,000 บาทพี่จ๋ามีพระหลายองค์นั่งซ้อนๆกันนะพี่นะพี่ดูคราบความเก่าพี่ดูคราบขี้กุนะพี่นะตามสภาพนะอันนี้ส่วนตัวเองแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้จ้ะพระองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่นะคะสวยงามมากพี่นะคะ น่าจะเป็นพระเนื้อดินนะพี่นะตามสภาพเลยนะคะพี่ 1,000 บาทจ้าส่วนรายการจะเป็นตะกรุดจ้ะตะกรุดดอกนี้หนูไม่ทราบว่ามันไม่มั่นใจว่าเป็นของหลวงพ่อเงินหรือเปล่านะพี่นะขอไว้ที่800 บาทจ้ะ นะคะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะ800 บาทจ้ะจิ้งจก2ตัว4หางพี่จ๋าขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ จิ้งจก4ตัว2ตัว4หางจ้ะพี่2ตัว4หางนะ คะพี่500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ปลัดขิกทำมาจากไม้แต่ไม่ทราบว่าไม้อะไรพี่จ๋าอยากจะบอกว่าเก่ามาก เขย่ามีกิ่ง เขย่ามีกิ่งนะพี่นั้นได้ยินเสียงไหม นี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ 1,000 บาทพอจ้ะ ปลัดขิกนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทนะพี่นะ 1,000 บาทพี่ปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีพี่สำหรับปลัดขิกรายการนี้นะทำมาจากไม้ซึ่งไม้นี่เก่ามากพี่ดูความแววเงามันพี่นะคะแววเงามันพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์พี่ 1,000 บาทค่ะพี่ไม่ทราบว่าหลวงพ่อท่านใดปลุกเสกนะแต่รู้ว่าเก่ามากพี่นะคะเป็นปลัดขิกนะ 1,000 บาทจ้ะส่วนรายการนี้อันนี้ก็ไม่ทราบว่าเรียกว่าพระอะไรพี่จ๋าขอไว้ที่900 บาทจ้ะพี่นะคะ นี่อยู่ในกรอบพลาสติกสีแดงนะเก่ามากพี่นะคะ พี่ดูเนื้อนะอยากจะบอกว่าสวยงามมากพี่900 บาทจ้ะส่วนรายการนี้ไม่ทราบที่จะพี่จ๋าหนูขอไว้ที่500 บาทนะอยู่ในกรอบพลาสติก พระอยู่ในกรอบพลาสติกไม่ทราบว่าเนื้ออะไรพี่นะคะ ยืนยกมืออยู่พี่นะ500 บาทจ้ะส่วนอาคารที่เป็นขุนแผนปูทิมจ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันนะคะพี่ด้านหลังจะมีตะกรุดอยู่1ดอกนะเริ่มกรอบพลาสติกเก่าๆพี่ด้านหน้าจะมีองค์พระ1องค์นั่งอยู่500 บาทจ้ะ พี่จ๋าเบี้ยแก้ค่ะพี่ขาไม่ทราบที่นะ700 บาทจ้ะพี่นะคะ เขย่าแล้วหน่วงๆเหมือนมีน้ำวิ่งนะพี่นะนะคะพี่เป็นเบี้ยแก้เก่าเชือกถักเชือกนะ เป็นเบี้ยแก้เก่าถักเชือกพี่700 บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่500 บาทพอนะ2521จะเป็นยันสี่เหลี่ยมพร้อมเลื่อมกรอบพลาสติกรับประกันน้ำไม่เข้าแน่นอนจ้ะพี่จ๋าสำหรับรายการนี้นั่นเหรียญหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่จ๋าพระง่างตาแดงพี่700 บาทจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะตาแดงๆจ้ะพี่จ๋าเป็นพระง่างหรือปือไม่รู้แม่ค้าก็ไม่มั่นใจหรือพูดผิดยังไงต้องกราบขออภัยคุณลูกค้าพี่นะคะ700 บาทจ้าส่วนรายการจะเป็นเหรียญหลวงพ่อ หลวงพ่อแดงจ้ะพี่เดี๋ยวหลวงพ่อแดงนะ500 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ พระอยู่ในกรอบพลาสติกมีแสงสะท้อนนะคะคุณลูกค้ามองยากนิดนึงนะถ้าเกิดสนใจยังไงภาพไม่ชัดภาพเบลอจ้ะพี่โทรหาหรือ add ไลน์นะ 0840659180 พี่เดี๋ยวนี้500 บาทจ้ะ พี่จ๋าสมเด็จก้อนหรือสมเด็จม้วนนะพี่นะดูสภาพพี่เก่ามาก500 บาทพอจ้ะ นะคะ สมเด็จม้วนพี่นะได้มาแบบนี้จ้ะนี่500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมฉลุพี่จ๋า500 บาทจ้ะ เป็นเหรียญฉลุจับขอบเก่าๆนะพี่นะรายการนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากองค์นี้แม่ค้าไม่ทราบว่าเป็นพิมพ์ขี้ตาหรือเป็นพิมพ์อะไรเนาะเนี่ยค่ะพี่รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทเช่นกันนะคะพี่ขาสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการนี้จ้ะ ส่วนรายการนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรนะสมเด็จจิตรลดาพี่500 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะอยู่ในกรอบพลาสติกนะ เป็นพระสมเด็จจิตรลดาพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นเต่าไม่รู้ที่ค่ะพี่นะคะ เป็นเต่าเก่าไม่ทราบที่นะพี่นะ500 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดจ้ะ พ่อทวดนี่จะเป็นเนื้อโลหะนะคะพี่ขาพี่ดูความเก่าความสวยเนาะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะด้านหลังจะเขียนว่าวัดช้างให้นะจ๊ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็น พระพุทธชินราชพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นนางพญาพี่จ๋าไม่ทราบว่าเป็นพิมพ์อะไรนะพี่ดูความเก่านะหนูขอคุณได้รับได้ไม่เรื่องเยอะซื้อไปแล้วไม่มีปัญหานะพี่นะองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะสำหรับนางพญาองค์นี้นะพี่ดูเนื้อพี่ดูผิวนะหนูได้มาสภาพนี้พี่ภาพไม่ชัดพี่อะไรจะพี่จ๋า084 065 9180พี่500 บาทจ้ะ ต่อไปเจ้าสวนหลวงปู่บุญพี่อยู่ในกรอบพลาสติกองค์นี้ก็500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่หลังยันนะหลังยันจ้ะพี่นะคะ หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตก500 บาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าไม่ทราบเนื้อเนาะรายการนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อแต่ว่าเป็นรูปหล่อโบราณเก่าหลวงพ่อเดิมจ้ะ รายการนี้500 บาทเช่นกันนะคะพี่สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าหลวงพ่อคงพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะเนี่ยค่ะวัดซ้ำป่างามจังหวัดฉะเชิงเทรานะพี่นะรายการนี้500 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อคงจ้ะส่วนรายการจะเป็นหลวงพ่อทวดจ้ะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อทวดเก่าๆนะด้านหลังก็จะเป็นคอกหมูนะหลวงพ่อทวดหลังคอกหมูพี่รายการนี้500 บาทจะมีหมูทั้งหมด8ตัวไม่ใช่9ตัวพี่6 7 8 9นะคะพี่ เขาเรียกว่าหลวงพ่อทวดหลังคอกหมูนะ9 500 บาทจ้ะต่อไปพี่ขาหลวงพ่อเงินจ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินจมูกโด่งๆหลังยันนะพี่นะ รายการนี้ก็500 บาทเช่นกันจ้า เหรียญพระพุทธเก่าไม่ทราบที่พี่จ๋าจับขอบลงรักนิดนึงพี่สวยงามมากจ้ะ พี่จ๋ารายการนี้500 บาทจ้ะพี่ปลายทาง50 บาทจ้า พี่จ๋า EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะถ้าเกิดพี่ท่านใดสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอนะตามแม่ค้าไม่ทันพี่สามารถโทรหาแม่ค้าหรือแอดไลน์มาได้เลยนะเบอร์โทรแม่ค้าจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ 084-065-9180 นะเบอร์โทรกับเบอร์แอดไลน์แม่ค้าใช้เบอร์เดียวกันจ้ะพี่ขอบพระคุณคุณลูกค้าก่อนคุณลูกค้าใหม่ที่ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีจ้า